รุ่นบุกเบิก รุ่นตายข้าวงจนพ่อใหญ่หลอดก็ตายจากค่ะพี่น้องพ่อใหญ่หลอดพ่อใหญ่ยง ย่ายดำย่ายหาโอ้ยกันสิไลไปเนาะยังว่ารุ่นตายข้าวงใหญ่ข้าวงก็หลายตายข้าวงก็เยอะ กำลังสิตายกันนี่
โอ้คือสิว่าแม่นทางนี้ดอกแม่
คอยนี่ละสิหนาวตายแม่เอ้ยเนาะเออผู้อยู่ทั้งลุงพ่ออุ่นบ่แม่จ๋า บางแย่งเจ้าของเด้อการบ่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐค่ะอีหยังก็เกิดขึ้นได้สุขภาพชีวิตของคนเฮาเนาะส่งต่อไปฮอดไผก่อยาวิ
ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นค่ะพี่น้องรุ่นสมัยแต่ก่อนรุ่นบุกเบิดนะคะพ่อใหญ่ไหมไทยหัวใจศิลป์ละกับพ่อลูกแพ้ว
เอาไปเว้าฮอดจอมยุทธใหญ่เฮ็ดหยัง
เอากระเป๋าตรงมีที่ไปที่มาคือจังแม่สาวหางเครื่องในตำนาน
เออ
ตั้งแต่เพชรพินทองของอาจารย์นพดลดวงพรจนมาหอดเป็นแม่นกน้อยบัดนี้จากรุ่นสู่รุ่นคือกันน้องไดมอนด์ฤทธิไกรท่าอยากพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะ
เดมอนฤทธิไกรสวัสดีครับ
โอ้เสียงผู้สาวคือหลายแต่นอมือนี่เนาะ
เออ
กอดเอากันเด้อล่ะเด้อเชียร์กันเด้อนะคะ
ครับผม
เออส่งต่อ
แม่นผู้สาวบ่ล่ะ
ฮะ
ผู้สาวหรือกระเทยหน่อย
นี่ กสิมีสุอันตัวละเนาะเออโอ้
เออ
มีทุกเพศทุกวัย
นั่นไฟเพิ่นซองไปกับมิตรภูงามๆตัวละแม่
โอ้ยใส่ละลูกไผ่ลูกไผ่หลานไผ่อยู่ใส่แล
เอ้
ว
อ
หลายหลายหลาย
เอาส่งต่อมาหัวพี่ค่ะน้องพิซซ่าถ้าอยากพาลูกแพรวไรพรค่ะ
น้องพิซซ่าสวัสดีค่ะ
เอออันนี้กับตั้งแต่รุ่นน้อยๆใส่กับครูมาล่ำน้ำกันกับพี่น้องค่ะ
เป็นตุตะตอมแตมเลยสิ
เป็นทุตะตอมแต้มในลำเรื่องต่อก่อนใหญ่เป็นเป้าเป็นสาวบสุคนแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะมาประจำกับทีมงานเสียงอีสานได้ทำมาหากินแล้วฝากซื้อฝากเสียงน้องไดมอนด์ฤทธิไกรแล้วก็น้องพิซซ่าไว้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ เอามาเว่าหลายใหญ่ห่าง
ครับผม
พาพี่น้องม้วนต่อค่ะ
ขอเสียงนะครับ ปรบมือตอนรับ ช่วยความใจแห้ง ให้มีแรงถือไม้ จำได้บ่นอ ได้มอนลูกพ่อไม่ไทย วันนี้กลับมารับใแฟนจ๋าเปิดใจรับหน่อย ทางเดินยากแสนถ้าหากเป็นแฟนบ่ซอย ขอแรงใจหน่อย ไม่น้อยแต่ให้เออ ยังเป็นเรื่องเก่าถึงเราบ่ได้พบกัน ปัญหาหลายด้านที่ต้องผูกพันใจ เมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมาครั้งใหม่ เพื่อต่อให้ใจในวันที่ที่ใจคนเดิมขอแรงใจเชื่อในวันที่เริ่มต้นใหม่คำฝากใจจดชื่อได้มนต่อเดิมถ้าไม่รักมากก็ขอให้รักเท่าเดิมหมดช่วยเปิดเทอมอ้อมแขนลงทะเบียนใจ มองโตได้ก็มาเดินสายรับใส่คือเก่ามองเป็นได้ก็มาเดินสายรับใส่คือเก่าพูดมาเฮายกมือสบายหลังจะซอยกัน เมื่อถึงวันบอกจำต้องฟ้าเปิดขอเชิญเชิญวันทางเก่าเดินก้าวใหม่ ร้องเพลงรักฟังเสียงร้องแลกน้ำใจ อย่าทิ้งให้ในมนต์ที่ใจเขาใจกิน ออกหน้าเวทีมิตรไม่ตรีอย่าได้ขาดเพลงออกอากาศช่วยเชียร์ได้ในนี้ ส่วนตัวผมบอกได้เลยว่าเต็มที่ ขอชีวิตชาตินี้ ให้กับงานศิลป์ แฟนบอสิ่งศิลปินไม่มีแห้งต่อแฟนบอสิ่งศิลปินไม่มีแห้งต่อความต้องรอจะให้สุภาพฟังหัวใจ อยู่ที่ไหนแล้วใจหายหมด เด่นหรือจนได้ทนสวย ถ้าหลังรักใจจะได้ซึ่งกำลังใจ ในมอนที่ที่ไกลมานั่งเคียงใจ ทุกอย่าง ในนามของความคิดฮอดในนามของความคิดฮอดขอเสียงกอดใจแฟนทุกคนคนจะได้หัวใจไปก่อนจนหอดกระแมนต้องให้ออกจากใจได้มอนคนเก่าโปรดรับเอาไว้หัวใจคนเดิมในความคิดถึงมีกันไว้ กอดความคิดถึง เออ ถ้าเหลือ ไว้เออ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ยศแพ้เจ้าวาสนาบริติดดาวแห่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืนสามแปดสนิมและบ่ได้ใช้งาน ชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไทย มาสาวหนึ่งเจ้าใส่ศิลปินใจน่าดู แม่โฉมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ รวดทองที่มาหลายปีละหูจักมักจังเที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำขอบพระคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ มาวันหนึ่งตำรวจต้องตรวจกะโหลกทหารบกนั่งคุยกับแม่งามคำยศน้อยไม่โทดาวเขาโกก็ยังจำจำไม่ทักทายสักคำเธอจะทำตำตาตำใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดปวดร้าว เจ็บใจยิ่งเพราะอยากเห็นปืนลั่นไกล ทหารหนุ่มเมาเห็นเธอก็เห็นใจ เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ขอเสียงคนขับเวทีหน่อย ยศแค่ตาวาสนาบ่ได้ติดดาวแห่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืนสามแปดถึงสนิมเราไม่ได้ใช้งาน ชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไทย เอามาสาวหนึ่งเจ้าเคยศิลปินใจน่าดู แม่โฉมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ ตรวจของที่มาไล่ไปละหูจักมักจัง เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำ มาวันหนึ่งตำรวจต้องตรวจกะโหลกทหารบกนั่งคุยกับแม่งามคำยศร้อยไอโทดาวเขาโกก็ยังจำจำไม่ทักทายสักคำเธอจะทำทำตาทำใจ เอาตำรวจไทยต้องเจ็บปวดปวดร้าวไปอีกเจ็บใจจริงเพราะอยากเห็นปืนลั่นไกทหารหนุ่มเมาเห็นเธอก็เกรงใจ เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้เลย จับหัวใจเธอบ่ได้เลย จับหัวใจ เธอบ่ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง จากทางจังหวัดสกลนครสะออนหลายครับผมพี่น้องหลายหลายคนนะจุ่มผู้สาวทางคนนะปุ้ย
ขอเสียงดังๆหน่อยเร็วขอเสียงแน่
โอ้ เพิ่นมักเข้า
นี่
ก็จะมักธรรมดามักย่องว่า เออ สะออนหลายมืออื่นนี่เจ็บคอ เออบอกน้ำมูกไปไหนแล้วบ่ไม่เสียง ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจน้ำเด้อลอยรักกันกำลังใจไดมอนด์และก็ของฝากจากพี่น้องทุกคนทุกคน มีหอดอาหารหมากับอาหารแมว
แน่
เออ
ให้เขาสองคนตี
แมน
เอาเขาว่าเขาเป็นหมาเป็นแมวตี
เออแมนเดี๋ยวไดมอนด์เอาอาหารแมวพิซซ่าเอาอาหารหมา
ตี
เออ
เอา จะสี่บอก
ครับผมขอบคุณครับผมวันนี้กับเป็นสีหนาวๆจะน้อยเน้องพี่น้องนอนถึงสีดาวปันใดแต่กับอบอุ่นด้วยหัวใจครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องทางจังหวัดสกลนครที่มาให้กำลังใจพวกเราลูกหลานทีมงานเสียงอีสานเนาะขอบคุณครับ แล้วก็ช่วงนี้เขายังมีโชว์อีกมากมายให้พี่น้องได้รับชมกะเชิญชมกับโชว์จงต่อไปของทีมงานเสียงอีสานได้เลยครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับผม